ส่วนผสมของยำถั่วพูค่ะ ก็จะมีเยอะประมาณนี้เลยค่ะ เครื่องจะค่อนข้างหลากหลายนะคะ เพื่อความอร่อย ส่วนผสมก็จะมีน้ำปลา มีถั่วลิสงคั่วป่น เกลือ หอมแดงซอย หอมแดงเจียว กระเทียมจีนซอยบางๆ น้ำมะนาวคั้นสดค่ะ คั้นเองนะคะ จะได้หอมๆ น้ำพริกเผา พริกแห้งทอด พริกสดซอย ใช้เป็นพริกสีแดงค่ะ มันจะได้ตัดกับสีเขียวนะคะ มีน้ำเชื่อม นมสดจืดหรือจะใช้เป็นกะทิก็ได้นะคะ อันนี้สามารถเปลี่ยนได้ตามชอบเลย น้ำกระเทียมดอง ไข่เป็ดต้มยางมะตูม หรือจะใช้ไข่ไก่ก็ได้ หมูสับคั่วค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ พอคลุกคลิกค่ะ เอาไว้ใส่ในน้ำยำด้วยค่ะ จะได้เข้มข้นแล้วก็อร่อยดีค่ะ มีกุ้งสดจิมใช้เป็นกุ้งก้ามกรามนะคะ แล้วก็มีถั่วพูสดล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นถั่วพูนะคะ ถั่วพูเอาไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะ วิธีเลือกถั่วพูนะคะ จะต้องเลือกฝักที่อ่อนค่ะ คือเราหักแบบนี้ค่ะ มันไม่มีเสี้ยนก็แสดงว่าใช้ได้ค่ะ ถ้าถั่วพูแก่มันจะเป็นเสี้ยนนะคะ อย่างนี้ก็เริ่มแก่แล้วค่ะ จะเป็นเสี้ยนแบบเนี้ย แต่อันนี้ยังน้อยอยู่นะ สามารถใช้ได้อยู่ค่ะ แล้วก็ลอกออก ตัดส่วนหัวท้ายนะคะ แล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อมาก็เตรียมน้ำนะคะ แล้วก็ต้มให้เดือดเลย เราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ การใส่เกลือจะช่วยให้ถั่วพลูเนี่ยมีสีที่สดนะคะ ถั่วพลูที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ คนๆแป๊บเดียวค่ะ จะเห็นว่าถั่วพลูเริ่มเปลี่ยนเป็นสีสดนะคะ เราจะปิดไฟเลย ประมาณสัก1นาทีเนี่ยค่ะ ไม่นานค่ะ จากนั้นตักขึ้นแล้วแช่ด้วยน้ำเย็นจัดค่ะ คือน้ำที่ใส่น้ำแข็งไว้นะคะ จะทำให้ถั่วพูเนี่ยกรอบแล้วก็สีสวยด้วยค่ะ คนๆแล้วก็แช่ทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมลวกกุ้งกันค่ะ ก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ จิมจะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้กุ้งมีรสชาติค่ะ พอน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลย ยังไม่ต้องคนนะคะ รอสักครู่ค่ะ พอเปลือกกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เราก็จะคนได้แล้วค่ะเราจะไม่คนทันทีนะคะ เดี๋ยวมันจะคาวค่ะ ก็คือรอให้มันสุกก่อน สักระยะหนึ่งค่อยคนค่ะ ดูให้กุ้งพอสุกนะคะ แล้วก็ตักขึ้นแช่น้ำเย็นเลยค่ะ สังเกตที่สีของกุ้งนะคะ มันจะเข้มขึ้นค่ะ แบบนี้คือใช้ได้แล้ว ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ สุกประมาณนี้กำลังดีค่ะ เดี๋ยวเรามายำถั่วพูกันค่ะ ก็เตรียมชามผสมนะคะ ใส่น้ำพริกเผาลงไป น้ำปลา น้ำมะนาวคั้นสดนะคะ น้ำเชื่อมจิมใช้แบบสำเร็จนะคะ ที่เป็นถุงค่ะ ถ้าไม่มีใช้เป็นน้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาลปี๊บเคี่ยวก็ได้นะคะ บีน้ำพริกเผาให้ละลายนิดนึงค่ะ ใส่นมข้นจืดค่ะ หมูสับคั่ว ใส่ทั้งน้ำแล้วก็ทั้งหมูเลยนะคะ มันจะได้คลุกคลิกด้วยนะคะ พริกแดงซอย คนส่วนผสมให้เข้ากัน น้ำกระเทียมดองค่ะ พอเราใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแล้วนะคะ ให้ลองชิมรสชาติดูค่ะ ชิมไปปรุงไปนะคะ จนได้รสชาติตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ทีนี้ใส่ส่วนที่เหลือลงไปนะคะ ก็จะมีหอมแดงซอย ถั่วลิสงคั่วป่นค่ะ เพิ่มความมันเนาะ กระเทียมที่ซอยเอาไว้ค่ะ บางๆ ทีนี้ใส่ถั่วพลูลงไปเลยค่ะ ถั่วพลูเนี่ยเราตักออกมาสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ค่อยใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้วก็วางกุ้งลงไปค่ะ ไข่ต้มยางมะตูม พริกแห้งทอด ตบท้ายด้วยหอมแดงเจียวค่ะ ยำถั่วพูกุ้งสดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาสวยงามน่ากินมากเลยค่ะ กินพร้อมกับไข่ต้มยางมะตูมนะคะ จะเข้ากันมากเลยค่ะ